สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับต้นกระท่อมกันค่ะ กระท่อม หรือชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Mitragyna speciosa Korth อยู่ในวงศ์ Rubiaceae กระท่อมเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ปานกลาง มีแก่นเป็นไม้เนื้อแข็ง สูงประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เมตร ใบคล้ายใบกระดังงา มีชนิด ก้านใบแดงและใบเขียวใบ เป็นคล้ายใบกระดังงา มีชนิด ก้านใบแดงและใบเขียวใบ เป็นใบเดี่ยวสีเขียว เรียงตัวเป็นคู่ตรงข้ามรูปไข่แกมขอบขนาน หูใบรูปหอกอยู่ระหว่างก้านใบ แผ่นใบขนาดกว้างประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร ยาวประมาณ แปดถึงสิบสี่ เซนติเมตร ดอกมีสีขาวอมเหลือง ออกเป็นช่อย่อย รูปทรงกลมคล้ายดอกกระถิน ขนาด สามถึงห้า เซนติเมตร ผลมีลักษณะแคปซูล ภายในผลย่อย มีเมล็ดอัดแน่น เมล็ดมีลักษณะแบน มีสายพันธุ์หลักอยู่สามชนิด ได้แก่ ก้านแดง ก้านเขียว และแมงดา กระท่อมมีลักษณะเด่นที่ใบ ซึ่งมีสารสำคัญ เช่น มิตราไจนีนะ ที่มีสรรพคุณบรรเทาอาการปวดและเพิ่มพละกำลังในอดีต มีการใช้ในทางสมุนไพรพื้นบ้าน และในปัจจุบันกำลังเป็นที่สนใจในการศึกษาทางการแพทย์ ในการศึกษาวิจัย พบว่าสารไมทราไจนีนอลมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบและแก้ปวด ในระดับปานกลางถึงค่อนข้างรุนแรงได้ เราจึงอาจนำกระท่อมมาเป็นสารตั้งต้นในการผลิตยาแก้ปวดที่มีสรรพคุณทางยา เทียบเท่ากับทรามาดอลที่เป็นเคมี อาจด้วยฤทธิ์คลายปวดและลดการอักเสบของไมทราไจนีนะในใบกระท่อม ที่ทำให้กลุ่มผู้ใช้แรงงานนิยมใช้พืชกระท่อม เป็นเสมือนยาชูกำลังคลายปวดลดเมื่อย กระท่อมมีประโยชน์มาก แต่ก็มีโทษเช่นกัน หากใช้ในทางที่ผิดและปราศจากการควบคุมที่เหมาะสม โดยการใช้กระท่อม ควรเป็นไปเพื่อประโยชน์เฉพาะด้านการแพทย์เท่านั้นไม่ควรใช้เพื่อการสันทนาการค่ะ